โหยหนูนี่มันสิบปีหรือสิบนาทีกันแน่จ้าก็แบบตั้งแต่เริ่มเกมมาทีมพวกเจ๊ก็โดนสวนจนหน้าสั่นกันหลายรอบเลยทีเดียว อย่างจุดนี้ที่ฝั่งตรงข้ามได้ Infinite Slayer ซะด้วยเองรีบลงมาช่วยเคลียร์เลนล่างเพื่อรอรับ Infinite Slayer กลายเป็นเลนกลางจะเธอกำลังบวกกันสนั่นไปเลยจ้า แล้วแวนอย่างเจ๊จึงรีบซอยขาเข้าไปช่วยเพื่อนแต่เข้าไปไม่ทันโตโร่ถูกมอทอดปิดคิวเป็นที่เรียบร้อยก็ไม่ต้องเศร้าสร้อยไปหรอกนะจ๊ะเพราะเจ๊แค่แค้นแล้วจ้าโตโร่แถมยังต้องร้องโอ้โหเพราะเจ๊ได้ kill เทลเป็น double kill ของตัวเองอีกด้วย และแล้วผลของ fight นี้นั้นก็ทำให้เกมบุกของทีมฝั่งตรงข้ามต้องชะลอไปด้วยประการฉะนี้โอเคหนูหลังจากนั้นเกมมันก็ดำเนินต่อไปซึ่งด้วยความที่ offlane ทีมเจ๊ไม่ค่อยทำเลนข้างสักเท่าไหร่เจ๊จะต้องแบ่งความสนใจมาช่วยทำ wave creep เลนข้าง แล้วตอนที่จะเดินกลับไปร่วมเลนกลางนั่นเองก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ฝั่งตรงข้ามพยายามจะเข้ามา raid buff ฟ้าทีมเจ๊แต่ใช่แล้วครับเพ่เขามาเหยียบจมูกถึงทีมแบบนี้จะยอมได้ยังไงว่าแล้วเจ๊ก็วิ่งไปหลบหลังโตโร่ให้บักควายป่ารับ damage ให้จะยิงสวนจนทั้งมอดทอดและไบค์ขิดไปเป็น double kill ของตัวเองอีกครั้ง ส่วนแรดเองก็ตามหลังไปสอยให้ยาเตะจนขีดแต่หนูนะจุดนี้ก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นผลของ fight ที่น่าเบิกบานเป็นอย่างยิ่ง เพราะมันช่วยประวิงเวลาทำให้ทีมของพวกเจ๊สามารถยืดมาจนถึงนาทีที่ God Slayer เกิดได้ และใช่แล้วจ้าเป็นอีกครั้งที่เจ๊มาทำเลนข้าง โดยที่โตโร่คอยประกบ mage อยู่เลนกลางแน่นอนว่าตอนนี้พวกเราก็ตั้งท่าจะเอา God Slayer ตัวนี้แล้ว ซึ่งทุกอย่างก็ดูเป็นไปด้วยดี ใครจะไปคาดคิดล่ะจ้าว่าจังหวะนี้ อยู่ดีๆโตโร่จะเปิด ulti แล้วสไลด์ขึ้นหน้าไป stun บอนนี่แม่เราก็เป็น carry บาจีเห็นเพื่อนเปิดแล้วต้องตามไปซ้อนโอ้ยหนูนี่เรียกว่าอยู่ดีไม่ว่าดีก็วอนหาตีนมาซะอย่างนั้นใช่แล้วจะหนูอย่างที่เห็นเลยเจ๊ก็เลยขิดไปแถมยังเสียกรอกเกิดไปอีกด้วย โอ้โหโคตรเฮงซวยนาทีนั้นเจ๊อยากจะหยุมหัวตัวเองมากบอกเลยขนาดแรดยังถามเลยว่าบวกทำไมเออใช่เจ๊เองก็ไม่เข้าใจทำไมเลือดพระเจ้าตากต้องมาแรงในตอนนั้นจ้าหนูแล้วหลังจากนั้นก็เป็นที่แน่นอนว่าฝั่งตรงข้ามต้องได้ God Slayer ไปแน่แม่นาคอสจะตามไปสอยใบได้แต่ก็แลกไปด้วยชีวิตของตัวเองอยู่ดี เช่นเดียวกับแรดที่ขิดไปในเวลาไล่เลี่ยกัน และนั่นทำให้แรดตัดสินใจกดยอม แต่ไม่เว้ยยอมเยิมอะไรจ้าแวนอย่างเจ๊อุตส่าห์ได้โอกาสเกิดมาใหม่เป็นที่เรียบร้อยแม่ไอ้แม่ย้อยรอบนี้เจ๊จะตั้งสติให้ดีเป็นอย่างยิ่ง ว่าแล้วเจ๊จึงคอยยืนยิงอยู่ข้างหลังควายป่า แน่นอนว่ารอบนี้เจ๊ระวังทีท่า ไม่เข้าบวกมั่วๆอีกแล้ว แล้วก็คอยเคลียร์เลนอย่างเดียวอีกด้วย เพราะเจ๊รู้ดีว่าถ้าพลาดรอบนี้คงไม่มีโชคช่วยอีกแล้ว แต่อยากกระนั้นเลยที่ฝั่งตรงข้ามกระโถมมันเข้ามาอย่างหนักหน่วงเสียเหลือเกิน ที่แรกเจ๊ก็ได้แต่เดินไปเดินมา กระทั่งอาดูอินมาถึงแล้วใช้ ulti เข้าเปิดวงไฟแล้วจึงใช้ flicker โยกตามเข้าไปเติม damage อย่างรวดเร็ว เดียวกับมวยที่เดินตามมาทีหลังก่อนจะใช้หมัดเสริมพลังต่อยเข้าไปทีเดียวจนเทลคีทั้งยังปิดฮายาเตะเป็น double kill ของตัวเองอีกด้วยส่วนบอนนี่ทีแรกก็เกือบซวยถูกเจ๊สอยให้ ก็โชคดีไปที่ไบรท์มาทันนางก็เลยรอดตัว ก่อนนั้นจะจากไปแล้วทิ้งไบรท์อยู่กลางดงทัวแน่นอนจากตัวนางก็เลยถูกพวกเจ๊ส่งกลับบอร์ดไปแทนบอนนี่นี่เองโอเคหนูแล้วด้วย fight นั้นก็ทำให้พวกเจ๊ยังคงยืดเกมต่อไปได้ จนกระทั่งถึงจุดที่ทั้งทีมมาออกันอยู่ตรงกลาง โดยที่ไม่มีผลอะไรเกิดขึ้น เห็นแบบนี้แล้วนาครอสจึงส่งสัญญาณให้ถอยเจ๊เองก็คิดว่าควรจะถอยไปทำเลนก่อนแล้วจริงๆ แต่ดูเหมือนคนอื่นๆในทีมจะยังคงนิ่งเฉยต่อการส่งสัญญาณนั้นของนาครอส สุดท้ายแล้วนาครอสจึงจากไปยังเลนล่างส่วนเจ๊เองก็เดินห่างมาจาก teammate แล้ว แต่ใครจะไปคาดคิดล่ะจ้าว่าจังหวะที่คล้อยหลังมาได้ไม่นานนะจู่ๆอารุอินที่ยืนอยู่ก็ถูกหม้อทอดเอาดาบปักกระบาล และนั่นคือการเริ่ม fight ใหญ่ครั้งใหม่จากเธอ แน่นอนว่าตอนที่เจ๊ไปถึงนางควายป่าก็สะบักสะบอมแล้วยังไม่แคล้วถูกหม้อทอดปิดคิวไปแบบสวยๆ เอาละสิงานนี้เจ๊จะช่วยทีมอย่างไรดีล่ะวะ เดี๋ยวจ้าจังหวะนั้นเองเจ๊ก็เหลือบไปเห็นบน minimap หนุ่มนาครสก็เลยจะทำ Mission Impossible นี่ว่า อยากกระนั้นเลยจ้าอีเทลเราจะกลับบ้านเจ๊ก็เลยจิกเปียไม่ให้นางว้าและใช่แล้วครับด้วยความทุ่มเทของนาครสในที่สุดทีมของเจ๊ก็เลยไปฝ่าย victory ไปด้วยประการฉะนี้นี่เอ งโอ้ยหนูบอกเลยว่าทีแรกเจ๊กำลังปวดหัวเลยว่าจะทำยังไงดีเพราะงั้นงานนี้จริงๆแล้วควรจะยกมง เอ็ม วี พี ให้กับนาครอนนะเนี่ยเอาโอเคหนูสรุปแล้วเมื่อวานนี้เจ๊ก็กดไปแค่สองแมตช์นะจ๊ะผลคือชนะหนึ่งแพ้หนึ่งจ้าที่แพ้ในฐานะหม้อทอดก็ต้องบอกให้คำเดียวว่าหมดคำจะพูดเลยจ้าและเช่นเคยนะคะ สามารถส่งกำลังใจให้เจ๊ได้ด้วยการช่วยกดไลค์เพจแอมอาร์แกลเลอรี่ร้านของเจ๊เองนะทุกคน